วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการแข่งขันฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณ สนามศุภชลาศัยกรีฑาสถานแห่งชาติเขตปทุมวันโดยภายในงานมีนิสิตนักศึกษารวมทั้งศิษย์เก่าของทั้งสองสถาบันมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก สีสันของงานที่น่าสนใจอาทิการแปลอักษรบนอัฒจันทร์อย่างงดงามและพร้อมเพรียง ขบวนเฉลิมพระเกียรติขบวนผู้อัญเชิญธรรมจักรขบวนผู้อัญเชิญพระเกี้ยวขบวนพาเหรดขบวนสะท้อนสังคมอย่างสร้างสรรค์การขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์มหาจุฬาลงกรณ์และเพลงพระราชนิพนธ์ธรรมศาสตร์ยูงทอง สำหรับการแข่งขันฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาเริ่มขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพื่อให้นิสิตและนักศึกษาของทั้งสองสถาบันมีความรักความสามัคคีมีไมตรีจิตที่ดีต่อกันมีเวทีที่แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ซึ่งในปีนี้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยสมาคมธรรมศาสตร์และพระบรมราชูปถัมภ์เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันภายใต้แนวคิด Dawn of Memory ความทรงจำในวันใหม่จะเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนให้ทุกคนก้าวต่อไปในอนาคตได้อย่างมั่นคงและเข้มแข็งทั้งนี้ด้วยสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงงดจัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกลับมาจัดใหม่อีกครั้งในปีนี้ ภายหลังจากการเสร็จสิ้นการแข่งขันผู้แทนพระองค์มอบถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแก่ทีมที่ชนะการแข่งขันในปีนี้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชนะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สองประตูต่อหนึ่ง ทำให้สถิติการแข่งขันที่ผ่านมาธรรมศาสตร์ชนะ ยี่สิบห้า ครั้ง จุฬาชนะ สิบแปด ครั้ง และเสมอกัน สามสิบสอง ครั้ง